หลวงพ่อทดสอบบั้งไฟที่ซื้อให้เด็กน้อยคุ้มวัดเล่นครับ <laughs> เลา popular มากเลยครับสำหรับเด็กน้อยคุ้มวัด เลาแพงเด็กน้อยครับ นี่คือเรื่องราวควันหลงบั้งไฟ
โอ้ ไฟเจ้าคือขึ้นสั้นแน่นอนดี
ยามพ่อใหญ่กับเด็กน้อยคุ้มวัดครับผม <laughs>
คือขับอยู่วะ
เฮ้ยเฮ้ยไกลเหรอวะไกลโอ้
เอา โอ้ ไปด้วย
ไปฟังไง เอาเลยนะครับ เอาเลยครับ
เอา แล่นออกให้หยังบอด
เอาบางหน่อยมาจู่ลงที่เห็นไปคุณเลย มันแดนเลย
อ๋อบางมาอยู่แบบนี้เลย
แอนเพิ่งมันสิแดนไปนั่น นั่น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 เห็นว่านั่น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 เห็นว่ามันแดน
ไปจุด
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
ผู้บางทีไปใจไว้พุ่น โอ้ยบางแรกชนะ
มันก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งครับ ของชุมชนอีสานบ้านเรา